บ่อนคาสิโนถูกกฎหมายนั้นใครจะได้ใครจะเสีย โต๊ะที่เราตั้งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเล่นอะไรครับ ถ้าจะเล่นการพนันกันตรงนี้ครับ
บาคาร่าฮะ
เรียกบัคคาร่านะครับ
ครับครับ
บัคคาร่านี่เวลาเล่นเนี่ยจะต้องใช้ไพ่ถูกต้องไหม
แปดสำรับฮะแปดสำรับฮะเอามา
แปดสำรับนะครับ
ล้างทั้งหมดแล้วก็มาคนให้เข้ากันแล้วก็จะมีเครื่องกรีด
ครับ
ฮะกรีดไพ่เสร็จแล้วถึงจะใส่กล่อง
ครับ
แล้วเขาจะตัดไปประมาณห้าสิบครั้ง
ตัดประมาณห้าสิบครั้ง
ตอนหนึ่งขอนนะเขาเรียกเป็นขอนอย่างนี้เรียกเป็นขอน
อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับเรียกเป็นขอนนะครับ
ครับครับ ฮะ
แล้วก็เวลาที่เล่นเนี่ยนะครับ ทำไงครับ
มันจะมีสองข้างนะมี blank คือแดงนะ player น้ำเงินนะฮะ
ครับ
อย่าง blank นี่ถ้าเรา ถ้าเราแทง blank นี่ แสนหนึ่งเนี่ย
อืม
เขาจะจ่ายเราเก้าหมื่นห้าเขาจะเก็บตรงไปห้าพันแต่ถ้าแทง player แสนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายตรงถ้าถูก
ถ้างั้นลองให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าเวลาทำเล่นกันจริงๆเล่นไงครับ
ก็ลองดูสิฮะ ขอชิป เอาตัวใหญ่เลยครับ
ตรงนี้ว่าไม่ไม่เอา
ตัวใหญ่ครับ ผมเล่นทั้งทีต้องตัวโตๆหน่อย
ครับ
ค่ะค่ะ เพราะตัวละพัน
อาจารย์จะแทงอะไรฮะ
เอ่อผมแทงแทงแดงครับ
แทงแดงนะฮะผมแทงแดงห้าแสน
ครับ
น้ำเงินมีสิทธิ์จะแทง จะมือที่จะรับกินรับจ่ายไม่เกินห้าแสนที่เขาตั้งกติกาไว้
อืมครับ
นะฮะ ผมจะแทงอาจารย์แทงแดงห้าแสนผมสามารถแทงน้ำเงินได้ล้านหนึ่ง นี่คือตัวละ
ชิปเป็นชิปตายที่ว่ากันนี่คืออะไรครับ
คือนี่นี่ชิปตายนะฮะถ้าสมมติว่ามันเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับเป็นธุรกิจแล้วนะฮะอย่างผมจะเข้าไปเล่นเนี่ยเขาจะมีคนเรียกว่ากรุ๊ปทัวร์
อืม
เขาจะมีแคชเชียร์เช็คไปแลกกับทางเจ้าของผู้เพาะเรือคาสิโน นะฮะ มีไปแลกกับเจ้าของคาสิโนนี่คือสมมติว่ามีงบแลกได้ห้าล้าน นะเขาไปแลกห้าล้านเนี่ยเขาจะได้ หนึ่งจุดห้า นะฮะ ก็ครั้งแรกก็ได้ล้านละหมื่นห้า ห้าล้านก็ได้เจ็ดหมื่นห้า นะฮะเขาได้ไปแล้วเจ็ดหมื่นห้าเขาก็มาให้ผมเล่น แล้วพอผมแทงชิปชิปตายเนี่ย ได้มาเป็นพอสมมติผมถูกน้ำเงินเนี่ยห้าแสนเขาจะจ่ายชิปเป็นคือตัวแดง นะพอผม
ตกลงชิปเป็นนี้เหมือนเงินสด
ชิปเป็นเงินคือเงินสดฮะอาจารย์แล้วก็เอาไปแลกไปแลกกับทางเจ้าของคาสิโนเขา
ครับ
ก็จะได้มาอีก หนึ่งจุดห้า ล้านหนึ่งก็ได้
อืม
หนึ่งจุดห้าคือคนที่เป็นคนไปไปทำทัวร์เนี่ยเขาเขาจะได้มีรายได้จากตรงนี้วันหนึ่งหลายแสนบาท
อืม ถ้างั้นเราลองดูได้ไหมครับว่าพอแทงเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงครับ
ทีนี้อย่างนี้นะฮะอาจารย์แทงแดงมาอย่างนี้อาจารย์แทงแดงมาห้าแสน
ฮะ
ทางทางทางคุณพิเชษ จะแทงน้ำเงินได้ถ้าอยากจะแทงมากก็แทงได้เต็มที่ได้ล้านหนึ่ง
เพิ่มได้อีกไม่เกินห้าแสน
ไม่เกินห้าแสนเจ้ามือจะรับกินรับจ่ายไม่เกินห้าแสน
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่อีกเท่าหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับครับ
ไม่ใช่ฮะก็ถ้าคุณพิเชษแทงล้านหนึ่งใช่ไหมอาจารย์อยากจะแทงอีกอาจารย์ก็แทงได้ล้านห้า
อ๋ออ๋อครับ
ถ้าอยากจะแทงให้มากกว่านั้น
คือพูดง่ายๆว่าเจ้ามือจะเล่นด้วยคือห้าแสนสูงสุด
แล้วแต่อาจารย์ ครับสูงสุด
เอาละครับสมมุติว่าตอนนี้ห้าแสนกับห้าแสนเท่ากัน
ครับ อย่างนี้เจ้ามือสบายเจ้ามือไม่มีเสีย
กินลูกเดียวนะครับ
ถ้าออกแดงมาเจ้ามือกินละเอาน้ำเงินห้าแสนไปจ่ายแดง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้ากินไปสองหมื่นห้าล่ะ
ตกลงตกลงเจ้ามือกินนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เสมอ
ครับ
คุณชัดเอาไปแล้ว สองหมื่นห้าพันถ้าคุณชัดเป็นเป็นเจ้ามือเนี่ย
เจ้ามือฮะเอาไปแล้ว ก็ไปฮะผมเป็นมือก็เอาไปแล้วสองหมื่นห้า
โอ้ตกลงเราเล่นกันนี่
ถ้าคืนหนึ่งอาจารย์แทงแทงเป็นร้อยทีอาจารย์ไม่รู้จะเสียเท่าไหร่ค่าตรง
เลยครับถ้าผมเล่นไปเล่นมานี่คุณชัดก็รวยอยู่ไปเรื่อยๆเลยครับเพราะ
ครับ รวยฮะไม่งั้น บ่อนเขาเปิดไม่ได้หรอฮะ
อย่างนั้นนะครับอ๋อผมพอเข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเวลาตอนที่คุณชัดถูกจับวันก่อนเนี่ยคุณชัดเล่นอะไรที่ถูกจับ
ผมเป็นเจ้ามือ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ผมเป็นคนแทง
เป็นคนแทง
ครับ
เอ่อแล้วไปเล่นที่ไหนครับ
ตรงประชาชื่นฮะ
ตรงประชาชื่นไม่ใช่ของคุณชัดเองอันนั้น
ครับตรงไม่ใช่ฮะตรงซอยสะพานทอง
ครับครับในเมืองไทยเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงบ่อนในเมืองไทยเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้กฎหมายจะบอกว่าผิดกฎหมายก็ตามนะครับมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับครับ เฉพาะกรุงเทพก็สี่ห้าสิบแห่งได้แล้วมั้งฮะแต่เขาหลบหลบเล่นกันเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่เล่นกันแบบโจ๋งครึ่มเขาหลบหลบเล่นตามบ้านเขาตามอะไรอย่างเงี้ย
สี่สี่ห้าสิบแห่งนะครับ
เออมันอาจจะผมพูดน้อยหมายถึง
ประเมินเอานะครับ
มันมีถ้าปกเด้งด้วยอะไรด้วยมันเป็นเป็นร้อยๆที่
ครับ
มัน
แล้วแล้วที่เขาเรียกกันว่าบ่อนวิ่งบ่อนนิ่งเนี่ยมันเป็นไงครับ
บ่อนวิ่งคือมันก็ต้องหลบฮะต้องหลบตำรวจเพราะเวลานี้ตำรวจเขาเขา เขานั่นมากอะแบบว่าเขานั่นพวกนี้มากเขาก็ต้องใช้วิธีการไปบ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนจรยุทธ์
ครับ
เล่นที่นี่ทีเล่นที่นั่นทีนี่เขาเรียกบ่อนวิ่งใช่ไหมครับเขารู้กันได้ไงครับว่าที่ไหนมีบ่อนเพราะว่า
ครับ ครับ
ผมเองเนี่ยยังไม่รู้เลยผมพยายามศึกษาดูก็ไม่รู้
อย่างอาจารย์อยู่นอกวงการไม่รู้อย่างผมรู้เพราะเขาก็จะติดต่อกันถึงกัน
ทำไมเขาไม่ติดต่อผมครับถ้างั้น
ก็ ก็โทรศัพท์ก็เขารู้อาจารย์ไม่เล่นเนี่ยฮะ
ทำไมไม่ติดต่อคุณพิเชษฐ์หรืออาจารย์ล้อมนะครับ
คนเล่นเขารู้จักกันเนี่ยฮะ
อ๋อเขาจะติดต่อคนที่
คนในวงการรู้กันเนี่ยครับรู้ว่าถึงอาจารย์ล้อมไม่ไม่เล่นเนี่ยผมผมจะทำบ่อนผมก็ไม่ต้องโทรบอกอาจารย์
อืม ครับ
คุณวิเชษฐ์เลยผมบอกพี่เดี๋ยววันนี้ไปตรงนั้นตรงนี้นะอย่างเงี้ยเราก็นัดกันเราก็เชื่อใจกัน
ผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงเมื่อตะกี้เราบอกว่าแทงกันห้าแสนห้าแสนเนี่ยบอลทั่วไปเล่นกันหนักถึงขนาดนี้จริงๆหรือเปล่าฮะหรือมีหนักที่สุดแค่ไหนครับ
อันนี้น้อยฮะที่ผมผมพูดมานี่น้อยมาก
อ๋อ
อ๋อห้าแสนนี่น้อยนะครับ
เวลานี้ในฮะในเฉพาะที่เราเล่นกันเนี่ยฮะ พวกผมเล่นกันเนี่ยบางที ตาละสิบกว่าล้าน
โอ้
ตาละนี่หมายความว่าที่เปิดกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ห้านาทีนะฮะไม่ถึงห้านาทีเนี่ยสิบกว่าล้าน
โอ้โหถ้าอย่างนี้เจ้ามือก็ถ้าได้ก็ก็ก็ได้
เจ้ามือสบายไงฮะคือไม่งั้นบ่อนหมาเก๊าบ่อนเพิร์ด หรืออย่างเกรนติ้งอะไรเนี่ยเขาจะออกตั๋วเครื่องบินเราฟรีไม่ได้ค่าที่พักค่าอะไรอาหารฟรีหมดอย่างผมไปคนอาจารย์ ทั้งพี่พิเชษฐ์หรืออาจารย์สามารถติดตามผมไปได้
ติดตามนี่ก็ฟรีด้วย
ไปฟรีหมดเลย
คราวนี้คนที่เล่นเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่เล่นกันในเมืองไทยโดยที่เรียกว่าเล่นในบ่อนที่ยังไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นนะครับส่วนใหญ่เป็นใครครับ
ครับ ครับ ก็
เป็นนักการเมืองอย่างคุณพิเชษฐ์หรือคุณประวัติหรือว่าเป็นนักหนังสือพิมพ์หรือว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่เป็นใครครับ
มันก็มีทั่วไปฮะมีทั่วไปแต่เราไปเอ่ยชื่อเขาไม่ได้ มันน่าน่าเกลียดครับครับ
คงไม่ถึงถามชื่อหรอกครับแต่ว่า
แต่มันมีนะนักธุรกิจส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจกันอะไรกันอย่างนี้นะ
ส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาชีพอะไรครับ ส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจนะครับนักการเมืองก็พอมี
ครับครับ ก็พอมีฮะ
แล้วก็นักหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ไม่มีเลยฮะไม่อย่าไปเชื่อเขา
อ่ะแล้ววันก่อนที่เขาไปจับกันที่ในบ่อนพร้อมคุณชัดมี
เขาอย่างมีวันนี้เด็กมีสองคนมากับผมเนี่ย
อ่า
เขาไม่ได้ไปไปเล่นหรอกพอดีจังหวะผมไปตรงนั้นเดี๋ยวคือนิสัยผมกลางคืนเนี่ยชอบไปกินข้าวกัน
อืม
ก็มาก็นั่งนั่งคุยไปกินข้าวผมก็ไปไปหารายได้นิดหน่อยหาค่าข้าว ฮะตอนนั้นก็ได้อยู่ล้านกว่าบาทแทงไปอีกตังแปดแสนกะว่าจะออกแล้วตอนนี้ตำรวจมาพอดี นะ
ที่ตำรวจเอง
เขาก็โดนจับด้วยเขาไม่ได้เกี่ยว
อืมที่ตำรวจไปแทงมีไหมครับ
มันก็มีฮะมันมีทุกวงการนะฮะครับ
ต้องถามตรงๆมี มีทุกวงการนะฮะทหารตำรวจนี่มีแน่นอนนะครับ
มีหมดฮะทุกวงการนะฮะ
คราวนี้ที่ตั้งของบ่อนในในเมืองไทยนั่นนะครับเขาเลือกที่ตั้งยังไง
ผมยกตัวอย่างบริเวณทางบ้านผมดีกว่า
ครับ
เป็นสลัม
อืม
นะฮะ บอลนี่อยู่ตรงกลางมีบ้านคนล้อมรอบพอตำรวจเข้ามาทีก็ย้ายไปบ้านนู้นบ้านนี้คนละคนสองคนก็หมด
อ๋อเลือกเลือกบ่อนนี่อยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วมีมีบ้าน
ฮะ ฮะถ้ากฎหมายรองรับเมื่อไหร่มันก็คงไม่ต้องเล่นตามโรงแรมได้อะไรได้สบาย
ครับ ครับ คราวนี้เวลามีบ้านนั่นนะครับถ้าผมจะเดินเข้าบ่อนคุณชัดเนี่ยผมต้องเดินผ่านบ้านคนป่ะครับ
ต้องเดินฮะ
ถ้าอย่างนั้น
อาจารย์อาจารย์ยาก ถ้าอาจารย์ไม่รู้จักใครอาจารย์ไปไม่ได้
อ๋อมันต้องเดินผ่านกลางบ้านเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ ครับไม่ใช่ว่าอาจารย์หรือพี่จะไปอย่างนี้จะเขาจะรับไม่ใช่เขามี เขาก็มีขาประจำกันรู้กัน
เขาดูหน้าเขาก็รู้นะครับ
ครับคนจะเข้าไปต้องมีคนรับรอง
ตกลงเวลาทางเดินนี่ไม่ได้เดินธรรมดาแต่เดินผ่านกลางบ้านของคนอื่น
ก็มันก็มีฮะอย่างเวลานี้ฮะทางบ้านผมเนี่ยตำรวจไป ยืนกันเป็นสิบสิบคนทุกวันเขาก็เข้าบ้านคนไปเล่น
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีตำรวจเขาเข้าตามทางเข้า
ตกลงแบบนี้ถ้าเขาไม่ให้เข้าเพราะว่าต้องเดินผ่านบ้านคนเขา
ครับ
เขาไม่ให้เข้าตำรวจเข้าก็บุกรุกได้นะครับเพราะบ้านเขามันไม่ได้ไม่ได้เล่น
ก็ใช่ฮะ แล้วก็เขาเลือกเล่นกลางคืนยามวิกาลก็ต้องหลีกเลี่ยงกฎหมาย
เปิด ทำไมเล่นกลางคืนครับ
แล้วกลางคืนก็กฎหมาย กฎหมายคือว่ากฎหมายอยู่ตำรวจจะเข้าไปบ้านใครก็ได้ไงนอกจากหมายหมายอธิบดีตำรวจ
อ๋อด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องเล่นกลางคืนไม่เล่นตอนกลางวันกัน
ครับ ครับ
ถ้ากลางวันนี่ตำรวจเข้าได้
กลางวันเข้าได้ฮะตำรวจเข้าได้
อ๋อครับ
แต่ไอ้การกฎหมายการพนันเนี่ยเป็นกฎหมายที่ผมว่าถ้านักเล่นทุกคนนะฮะ
แล้ว
เขาไม่ยอมรับว่าเขาเล่นเนี่ยตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
เข้าไปก็เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ยุ่ง
ถ้าบ่อนที่อยู่ใกล้อำนาจเนี่ย จะจับยากไหมครับ เช่น สโมสรรัฐสภาชั้นสองก็ดีนะครับหรือในกรมตำรวจเองเนี่ยนะครับอะไรอย่างนี้นะครับจะทำให้จับยากขึ้นหรือเปล่าครับ
เราต้องยอมรับนะในในสังคมไทยนะฮะว่า มันมันมันมีเล่นกันเกือบทั้งนั้นนะฮะเล่นนะฮะ อย่างอาจารย์ยกตัวอย่างมาที่สโมสรรัฐสภาก็ดีนะหรือสโมสรข้าราชการนะฮะข้าราชการตามต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยนะฮะก็มีโต๊ะสนุกนะฮะโต๊ะสนุกก็เล่นการพนันกันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีเล่นดัมมี่ของข้าราชการประจำมันก็เหมือนกับสโมสรรัฐสภานะครับซึ่งเปิดไว้เนี่ยให้จริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยนะฮะให้ข้าราชการประจำของรัฐสภา
ครับ
นะครับแต่ก็หนีไม่พ้นพวกสสถึงไปผ่อนคลาย
ครับ
นะก็ก็มีไปเล่นบ้างนะแต่ผมเนี่ยไม่เคยขึ้นไปเลยนะฮะสโมสรรัฐสภาผมถือว่าตรงนั้นเป็นบ้านผมเป็นที่ทำงานผมนะเพราะว่าผมไม่เข้าไป
หมายความว่าไงฮะ ถ้าจะเล่นไม่เล่นใกล้บ้านหรือหรือ
นะฮะคือคือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะผมว่าถ้าทำที่บ้านเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันมันมันไม่เหมาะสม
อืมครับ
นะเราไปทำที่อื่นดีกว่า
ครับ
นะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมผมไม่เคยเข้าไปเลย
แต่มีจริงใช่ไหมครับ
มีฮะมีฮะ
แล้วเล่นได้เสียกันจริงๆ
ต้องยอมรับว่ามีจริง ก็ได้ได้เสียก็มี
ครับ
นะฮะก็มีมีทั้งสนุกนี่เลยเสียทีก็เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกัน